เวลาเราจะรับประทานนะคะเราก็นำหน่อไม้มาต้มให้สุกค่ะ พอต้มให้สุกแล้วเราก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ในการเก็บหน่อไม้ให้อยู่ได้นานข้ามปีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราปอกเปลือกหน่อไม้ออกให้หมดเลยค่ะ วิธีการปอกหน่อไม้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ บางคนก็จะหั่นครึ่งแล้วก็ค่อยๆปอก หรือบางคนก็จะปอกออกทั้งหน่อมาเลยค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดของเราค่ะ เมื่อปอกหน่อไม้เสร็จแล้ว เราจะนำหน่อไม้ไปล้าง 1-2 น้ำให้สะอาดค่ะ เมื่อเราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำหน่อไม้มาหั่นครึ่งให้พอดีค่ะ ชิ้นไหนที่ใหญ่เกินไปแล้วก็มาหั่นครึ่งให้พอดี เพื่อที่เวลาเราจัดเก็บไว้ในถุงแล้วนะคะ จะได้พอดีกันค่ะ เมื่อเราหั่นหน่อไม้ให้มีขนาดพอดีกันแล้ว เราก็นำมาจัดเก็บไว้ในถุงค่ะ แล้วก็ไล่อากาศออกรัดถุงให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่เราจะนำหน่อไม้นั้นไปนึ่งต่อค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำหน่อไม้มานึ่งค่ะ เราจะนึ่งใส่หวดข้าวหรือว่าใส่ลังถึงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกหรือว่าอุปกรณ์ที่เรามีค่ะ ส่วนระยะในการนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ หรือเราสามารถเช็คดูได้ว่าหน่อไม้สุกหรือยังค่ะ ถ้าสุกแล้วเราก็นำลงจากเตาได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำถุงมาใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ รัดถุงให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ ทำขณะที่หน่อไม้ยังร้อนอยู่นะคะ เราจะห่อหน่อไม้ทั้งหมดด้วยกัน 3 ชั้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปในหน่อไม้ค่ะ ถ้าอากาศเข้าไปในหน่อไม้อาจจะทำให้เกิดเชื้อรา และจะทำให้เกิดการบ่มกลายเป็นหน่อไม้ดอง และบางครั้งก็อาจจะเสียไม่สามารถที่จะรับประทานได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำเชือกมาผูกไว้สำหรับไว้แขวนค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะ เขาจะนำเชือกมาผูกแล้วก็แขวนไว้ตามห้องครัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่เราไม่ต้องใช้เชือกแขวนก็ได้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ในตู้หรือว่าในมุมของห้องครัวที่สะอาดสะอ้านแล้วก็แสงแดดไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ เมื่อเราจะรับประทานนะคะ แล้วก็นำหน่อไม้ออกมาต้มค่ะ ต้มให้สุก แล้วก็ลองชิมดูด้วยก็ได้ค่ะว่ายังมีความขมอยู่ไหม แต่ถ้ายังมีความขมให้เราต้มต่อไปจนกว่าหน่อไม้จะไม่มีความขมค่ะ แล้วก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ